สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้าแดนจะพามาชม เหรียญเก่าเหมือนเดิมนะครับเหรียญเก่าแก่ที่หา ตอนนี้รู้สึกว่าจะหายากแล้วนะครับถ้าจะไปหาตามท้องตลาดเนี่ย น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับ ดูอันนี้นะครับเหรียญนี้ ทางด้านก้อยนะครับ ก็จะมีแต่ภาษา ของต่างชาตินะครับที่น้าแดนก็ อ่านไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับนี่นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญ ชุดนี้นะครับ น้าแดนจะมีอยู่สองเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งตัวหนังสือที่เห็นเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเล็กๆเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ตัวหนังสือใหญ่ น้าแดนก็เลยเอาเหรียญที่ตัวหนังสือใหญ่ออกมา รีวิวให้กับท่านผู้ชมชมเพราะว่าเหรียญเล็กน้าแดนดูไม่ออกว่าเป็น หนังสืออะไรนะครับตัวหนังสือว่าเขาเขียนว่ายังไง อันนี้จะเขียนด้าน หน้านี้จะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ เหรียญนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีคำว่า หนึ่งบาทนะครับมีแค่นี้นะครับจะไม่มีบอก อะไรเลยนอกจากภาษา ต่างด้าวนี่นะครับภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอะไรนะแดนก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเก่านะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับนี่นะครับ เหรียญนี้น่าจะมีสองบล็อกนะครับก็คงจะเป็นสองบล็อก เพราะว่าอีกเหรียญหนึ่งตัวหนังสือจะเล็กๆส่วนเหรียญนี้ตัวหนังสือก็จะใหญ่หน่อย อ่านง่ายนะครับตัวใหญ่อ่านง่าย เหรียญนี้นะครับ ก็เลยวันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมชมแล้วก็มีอีก หนึ่งเหรียญนะครับ เพราะว่าน้าแดนจะทำคลิปยาวไม่ได้นะครับ โทรศัพท์น้าแดนเครื่องของน้าแดนไม่รับนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้า ก็จะเขียนคำว่าประเทศไทย แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ คำว่าประเทศไทยและรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมีแต่พศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า แล้วก็เขียนคำว่าหนึ่งบาท แต่ไม่มีบอกว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ แต่น้าแดนว่าเป็นคงจะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับ เพราะว่าทำไมถึงน้าแดนว่าเป็นเหรียญที่ระลึก นี่นะครับ เพราะเป็นพระเศียรตรง ทางด้านก้อยด้านหัวตรงกันนี่นะครับ ส่วนใหญ่เหรียญที่ระลึกจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ วันนี้ น้าแดนก็เลยเอาออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีหรือว่ายังไม่เคยเห็นเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าได้ ทำมานานแล้ว ได้ผลิตมานานแล้วนะครับ จน บางคนอาจจะเคยใช้แล้วก็ลืมไปแล้วก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเก็บไว้ก็คงจะลืมไปแล้ว อันนี้น้าแดนเก็บไว้นะครับ เพราะตอนนั้นน้าแดนยังเด็กๆอยู่ ก็เก็บไว้หนึ่งเหรียญเก็บมากไม่ได้นะครับ สถานะ เกษตรกรในสมัยนั้นนะครับ ลูกชาวไร่ชาวนาก็เก็บได้ เต็มที่ก็อย่างละหนึ่งเหรียญนี่นะครับ เพราะว่าน้าแดนเป็นคนคลั่งไคล้เหรียญ กษาปณ์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึก อันสวยๆงามๆอยากได้หมดแหละครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญญาที่จะเก็บไว้ นะครับ ในสถานะอย่าง ชาวไร่ชาวนาลูกเกษตรกรลูกชาวนาเนี่ยครับ ไม่มี ไม่มีปัญญาที่จะหามาเก็บได้ง่ายๆนะครับ เงินบาทในยุคนั้นนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เลย นึกถึง ตอนที่จะเก็บแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับ มันยากลำบาก วันนี้ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยกันนะครับ ความสวยงาม ของเหรียญ นะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่ายาวกว่านี้เครื่องก็จะรับไม่ได้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ